กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของไอ้ลม หนุ่มชาวนาลูกกำพร้าพ่อแม่ตายหมด ไอ้ลมคบหาดูใจอยู่กับบุหงาหญิงสาวสวยหมู่บ้านเดียวกัน ทั้งคู่คบหาดูใจกันมาเนิ่นนานหลายปีแล้วก็ตกลงปรงใจกันว่าหากออกพรรษาปีนี้เมื่อไหร่ทั้งสองคนก็จะแต่งงานกันให้ถูกต้องตามประเพณีนั่นเอง บุหงาทำอะไรอยู่อ่ะ ก็กำลังจูงควายเข้าเล้ายังไงล่ะจ๊ะพี่ลม ไปยังไงมายังไงอ่ะวันเนี้ยมาหาบุหงาสักค่ำสักมืดเลยอะพี่ โถยบุหงาวันเนี้ยพี่ทำงานสายตัวแทบขาด วันทั้งวันไม่ได้เจอหน้าบุหงาเลย ไม่เจอบุหงาก็เหมือนว่าพี่ขาดอะไรไปสักอย่าง ยังไงซะก็ต้องเจอให้ได้ทำงานเมื่อยล้าแค่ไหนก็ตามหากแม้ว่าได้เจอหน้าบุหงา อาการเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าทั้งหมดทั้งสิ้น มันก็หายเป็นปลิดทิ้งนะจ๊ะบุหงา ฮีปากหวานเหลือเกินพี่ลมอ่ะ พี่ลมคะเราออกพรรษาปีนี้ว่ายังไงอ่ะพี่ลมยังคิดอ่านเหมือนเดิมหรือเปล่าคะ คิดอ่านเรื่องอะไรเลยจ๊ะบุหงา ฮีลืมจริงๆอ่ะพี่ลมอ่ะก็ไหนพี่ลมตกลงกับบุหงาเอาไว้ว่าออกพรรษาปีเนี้ยพี่ลมอ่ะจะหาเท่าแก่มาสู่ขอบุหงาแล้วก็จะตกแต่งกันให้ถูกต้องตามประเพณีไม่ใช่เหรอคะ โธ่บุหงา พี่จำได้อยู่แล้วจ้าพี่ก็เพียงแค่หยอกเย้าหยอกเอินบุหงาเล่นก็เท่านั้นเอง ความรักของเราสุกงอมเหลือเกินแล้ว พี่รอเวลานี้มาเนิ่นนานเหลือเกิน ในที่สุดอีกไม่นานเราสองคนก็จะร่วมหอลงลงกันแล้วนะจ๊ะบุหงา จริงด้วยอ่ะพี่ลมบุหงานึกแต่ละครั้งอ่ะ บุหงาก็ตื่นเต้นจนขนแขน stand up หมดเลยนะคะพี่ ขนแขนลุกตั้งเป็นหน่อไม้ฝรั่งแบบนี้แสดงว่าบุหงาคงไม่ได้คิดอะไรเพียงแค่งานแต่งเท่านั้นกระมัง อาจจะคิดถึงฉากบทรักที่แสนวาบหวิวและเร่าร้อนของพี่ด้วยหรือเปล่าจ๊ะ อุ๊ย พูดแบบนี้ได้ยังไงอะพี่ลมเดี๋ยวคนอื่นมาได้ยินเข้าเขาก็รู้กันพอดีนะสิจ๊ะ ว่าบุหงามอบกายถวายเรือนร่างให้กับพี่ลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า โธ่เอ๋ยบุหงาไม่ต้องอายใครหรอกจ้า ตรงเนี้ยมีเพียงแค่เราสองคนเท่านั้นเอง นะจ๊ะขอพี่ชื่นใจบุหงาหน่อย นี่จะมีแค่เราสองคนได้ยังไงอะพ่อกับน้องก็อยู่บนเรือนเนี่ยชะดีชะร้ายเกิดทั้งสองคนแอบดูเราอยู่อ่ะจะเสียหายเอาได้นะจ๊ะพี่ลม เสียหายยังไงกันเล่านะขอพี่ชื่นใจหน่อยเอาสักฟอดสักจุ๊บนะจ๊ะบุหงา ก็ได้เร็วๆเข้าก็แล้วกันนะจ๊ะพี่ลม จ้ะบุหงายอดรัก และจากนั้นไอ้ลมก็ทำการจุ๊บบุหงาฟอดใหญ่แล้วจึงเดินทางกลับ และหลังจากที่ไอ้ลมเดินทางกลับเป็นที่เรียบร้อยบุหงาก็ได้เก็บควายเข้าคอกจนแล้วเสร็จแล้วจึงเดินขึ้นไปบนเรือน บุหงาเสียงใครอะลูกงุงงิงงุงงิงพ่อแอบฟังอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย จับประเด็นจับใจความไม่ได้เลย พี่ลมนะจ๊ะพ่อพี่ลมเข้ามาจ้า มาทำไมอ่ะค่ำค่ำมืดมืดปกติมันมาก็สี่สาห้าโมงไม่ใช่เหรอ ใช่จ้ะพ่อแต่พี่ลมมาวันนี้เขาคิดถึงหนู เขาอะกินไม่ได้นอนไม่หลับหากแม้ว่าวันไหนไม่เจอหน้าหนูพี่เขาก็เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างนะจ๊ะพ่อ อืมไอ้นี่สำคัญนักนะไอ้ลมนี่ฮะเจ้าชู้ประตูดินพูดจาเกี้ยวพาราสีหาที่ติเตียนไม่ได้เลย ฉกาจฉกันเหลือเกินฮึขาลมไม่ธรรมดาจริงๆไอ้ว่าที่ลูกเขยกูนี่ฮะ พ่อรู้ได้ยังไงอะว่าหนูกับพี่ลมจะแต่งงานกัน อืมใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นน่ะไอ้ลมอ่ะมันเอาเรื่องราวที่มันพูดกับหนูถึงงานตกงานแต่งที่จะมาหลังจากที่ออกพรรษาชาวบ้านชาวช่องเขารู้กันทั้งหมดทั้งสิ้นมีเหรอ คนเป็นพ่อเป็นพ่อแท้ๆของบุกหงาจะไม่รู้ว่า โธ่พ่อถ้าอย่างนั้นพ่อรู้ทั้งหมดแล้วว่าพ่ออย่าปฏิเสธพี่ลมเขานะจ๊ะ ไม่ปฏิเสธหรอกไอ้ลมเนี่ยที่ทางมันก็เยอะแยะมากมายก่ายกองแถมมันยังขยันขันแข็งทำนาทำไร่หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินไม่เคยปิปากบ่นอะไรสักคำนาแล้งนาน้ำหรือว่านาไหนๆไอ้ลมมันก็สามารถทำจนเสร็จสิ้นกระบวนความได้ด้วยตัวคนเดียว ลูกสาวของพ่อแต่งงานอยู่กินกับมันไปมันก็หมดห่วงพ่อนั่นแหละ ใฝ่ฝันเหลือเกินลูกเอ้ยที่จะให้ลูกได้เจอกับผู้ชายแบบนี้ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าไอ้ลมอ่ะจะเปรียบเสมือนเทวดาส่งมาให้ครอบครัวของเรานะลูกนะ ขยันจริงๆอยู่ยังไงก็ไม่อดตายหรอกลูก ค่ะพ่อ ขอบคุณพ่อมากๆนะคะที่เข้าใจเราอะ อืมเอาแล้วว่าแต่ว่าอีเฟื่องฟ้าน้องของลูกอ่ะมันหายไปไหนค่ำๆมืดๆทำไมถึงไม่ยอมกลับมาสักทีอะลูก ค่ำมืดดึกดื่นขนาดนี้มันอันตรายถนนหนทางไฟฟ้าก็ไม่ค่อยสว่างไสวสักเท่าไหร่ เดินทางค่ำๆมืดๆเกิดมีพวกขี้เหล้าเมายาฉุดกระชากลากถูไป มันจะเป็นเรื่องเสียหายเอาได้นะ ก็เห็นเฟื่องฟ้าขับรถมอเตอร์ไซค์ออกจากบ้านตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะจ๊ะพ่อ ท่าทางกระโดกกระเดกเหลือเกินนะน้องคนนี้ไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงดีได้จ๊ะพ่อ อืมเดี๋ยวอีกหน่อยมันก็โตลูก <coughs> อุ๊ยพ่อไอด้วยพ่อไม่สบายหรือเปล่าเนี่ย ก็โรคคนแก่นะลูกเอ้ย <coughs> สามวันดีสี่วันไข้ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อนะลูกนะ อืมทำงานเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้ามาตลอดทั้งวัน อาบน้ำกินข้าวกินปลาซะให้เรียบร้อยแล้วก็พักผ่อนนะ ในระหว่างที่บุหงากับพ่อกำลังคุยกันอยู่นั้นเฟื่องฟ้าน้องสาวคนเล็กของบ้านก็เดินทางมาถึง มีอะไรกินบ้างอะพี่บุหงา อืม เพิ่งกลับบ้านมาสดๆร้อนๆถามพี่เขาแบบนั้นได้ยังไงอะเฟื่องฟ้า ก็หนูหิวข้าวอะพ่อไปเที่ยวมาตลอดทั้งวันน่ะเหนื่อยเหลือเกินแล้วอะ แล้วเฟื่องฟ้าอยากกินอะไรอะเดี๋ยวพี่จะทำให้ อยากกินข้าวไข่เจียวอะ พี่เจียวไข่ให้หนูหน่อยสิพี่บุหงา จ้าเดี๋ยวพี่จะเจียวให้งั้นเฟื่องฟ้าก็รอพี่เดี๋ยวก็แล้วกันนะ เร็วๆเข้าหน่อยก็แล้วกันพี่บุหงาฉันหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย อืมบุหงาเอ้ยอย่าตามใจน้องเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะลูกนะ เฟื่องฟ้ามันโตเป็นสาวเต็มร่างอายุสิบแปดปีบริบูรณ์ตั้งแต่เดือนที่แล้วอืม งานบ้านงานเรือนก็อย่าให้มันขาดอย่าให้มันเกินสิเฟื่องฟ้า อะไรที่พอจะทำได้หนูก็ต้องทำนะลูกจะมารอให้พี่บุหงาทำงานให้ทุกๆอย่างแบบนี้พ่อว่ามันไม่เหมาะไม่สมสักเท่าไหร่ อีกไม่นานเกินรอออกพรรษาปีนี้พี่บุหงาก็ต้องตกแต่งกับไอ้รม แล้วก็ต้องออกเรือนไปอยู่ที่บ้านผัวส่วนเฟื่องฟ้าก็ต้องอยู่กับพ่อเรือนสามน้ำสี่อย่าให้ขาดตกบกพร่องนะลูกนะ หัดเอาไว้ เดี๋ยวบุหงาไม่อยู่เฟื่องฟ้าจะได้ทำได้อย่างถนัดถนีนะลูกนะ อุ๊ยพ่อก็พูดไปอีกตั้งนมตั้งนานกว่าพี่บุหงากับพี่ลมจะแต่งงานกันน่ะ พ่อเดี๋ยวฉันกินข้าวเสร็จฉันจะอาบน้ำนอนเลยก็แล้วกันพ่ออยากจะคุยอะไรกับฉันก็ค่อยคุยวันหลังวันนี้ฉันเหนื่อยเหลือเกินนะว่าเสร็จหรือยังพี่บุหงาข้าวไข่เจียวฉันน่ะ เสร็จแล้วจ้าเฟื่องฟ้าอ่ะนี่จ้าข้าวไข่เจียวร้อนๆแสนอร่อยเลยจ้าเฟื่องฟ้า ขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะพี่บุหงาถ้าเกิดว่าพี่แต่งงานกับพี่ลมไปแล้วว่าฉันน่ะจะเดินทางไปหาพี่บ่อยๆไปกินข้าวไข่เจียวบ้านพี่นะจ๊ะ โอ้ยอีลูกคนนี้สอนไม่ได้บอกไม่จำ เอา ยังไงวันหนึ่งเดี๋ยวก็คงจะคิดได้เอง หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกหลายเดือนพอสมควร ก็ถึงเวลาออกพรรษา ก็ได้ครบกำหนดการที่ลมกับบุหงาจะแต่งงานกัน และในที่สุดไอ้ลมกับบุหงาก็ได้ตกแต่งกันถูกต้องตามประเพณี และหลังจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันจนเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย บุหงาก็ได้ทำการย้ายไปอยู่ที่บ้านของไอ้ลม ซึ่งไอ้ลมอยู่เพียงแค่คนเดียวเดี่ยวโดด พ่อแม่ตายไปเมื่อหลายปีก่อน การมาของบุหงาในครั้งนี้ จึงทำให้ชีวิตของไอ้ลมได้เติมเต็มไปโดยปริยายนั่นเอง ชีวิตของไอ้ลมและบุหงาช่างเต็มไปด้วยความสุข แต่แล้วก็มีข่าวร้ายเกิดขึ้นจนได้ เพราะว่าลุงจวบพ่อของบุหงาก็ดันมาเจ็บป่วยรุนแรงถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ เป็นอย่างนั้นอยู่เนิ่นนานหลายเดือนพอสมควร สุดท้ายลุงจวบแกก็ทนพิษอาการเจ็บป่วยไม่ไหว สิ้นใจตายไปในที่สุด และหลังจากที่ลุงจวบตายไปเป็นที่เรียบร้อย เฟื่องฟ้าก็ต้องอยู่บ้านคนเดียว บุหงากับไอ้ลมก็เกิดความไม่สบายอกสบายใจสักเท่าไหร่ ที่ปล่อยให้เฟื่องฟ้าอยู่บ้านเพียงตามลำพัง และด้วยเหตุนี้เองคนทั้งคู่จึงย้ายกลับมาอยู่กับบุหงา ส่วนบ้านของไอ้ลมก็ปล่อยเอาไว้อย่างนั้น หลายๆวันจึงจะเข้าไปดูเข้าไปทำความสะอาดสักครั้งหนึ่ง และหลังจากที่ไอ้ลมกับบุหงาย้ายเข้ามาอยู่กับเฟื่องฟ้าเป็นที่เรียบร้อย เฟื่องฟ้าก็ยังคงกระโดกกระเดก เกเก้กังกัง งานบ้านงานเรือนก็ยังคงไม่สนใจเหมือนเดิม แต่บุหงากับไอ้ลมก็ไม่ได้เก็บเอามาเป็นสาระ ไม่ได้เอามาคิดอะไรเยอะแยะมากมาย เพราะยังไงซะเฟื่องฟ้าก็มีฐานะเป็นน้องนั่นเอง เฟื่องฟ้าอยากจะทำอะไร หรือไม่อยากทำอะไร สองผัวเมียก็ไม่เคยปิปากบ่นเฟื่องฟ้าเลยสักครั้งเดียว หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกสี่เดือนกว่าๆเห็นจะได้ ก็เกิดข่าวดีขึ้นกับไอ้ลมและบุหงา เพราะว่าบุหงาได้เกิดตั้งท้อง และเวลาก็ผ่านไปอีก สี่ถึงห้า เดือนกว่าๆ เธอก็ได้คลอดลูกออกมา เป็นเด็กผู้ชายอ้วนท้วนจ้ำม่ำน่าเกลียดน่าชัง ไอ้ลมก็ได้ตั้งชื่อลูกของเขาว่าไอ้ลอย ไอ้ลอยเป็นเด็กที่หน้าตาน่ารักเหลือเกิน เฟื่องฟ้าหลงหลานชายของเขามาก จากเฟื่องฟ้าที่เคยเที่ยวเตล็ดเตะเตะทั้งวี่ทั้งวัน ค่ำค่ำมืดมืดก็ไม่ยอมกลับบ้าน ตอนนี้น้องลอยเปรียบเสมือนโซ่ทองคล้องใจของเฟื่องฟ้าซะแล้ว เฟื่องฟ้าคอยเลี้ยงดูลอยเป็นอย่างดี ลอยอยากจะได้อะไรเฟื่องฟ้าก็จะหาให้ ดูแล้วอาจจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าบุหงาที่เป็นแม่แท้ๆซะอีก ส่วนบุหงาเองทุกวันนี้เธอเริ่มเปลี่ยนแปลงไปมากเหลือเกิน ตั้งแต่คลอดน้องลอยออกมา รู้สึกว่าบุหงาจะมีอาการแปลกๆไป เธอไม่ค่อยสนอกสนใจงานบ้านงานเรือนไม่ค่อยสนใจลูกไม่ค่อยสนใจผัวแล้วก็ไม่สนใจน้องอีกด้วย แถมบ่อยครั้งยังชอบออกไปเที่ยวนอกบ้านกลับมาค่ำๆมืดๆอีกต่างหาก ไอ้ลมก็เกิดความไม่สบายใจไม่รู้ว่าเหตุผลกลใดเมียรักของมันจึงเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือถึงขนาดนี้ บุหงา พี่มีเรื่องจะคุยด้วยอ่ะ อะไรอ่ะพี่ลม ก็ช่วงเนี้ยบุหงาเปลี่ยนแปลงไปมากเหลือเกินน่ะ ตั้งแต่คลอดลูกลอยออกมา บุหงาเป็นอะไรบอกพี่ได้หรือเปล่า ทำไมถึงทุกวันนี้ไม่ค่อยสนใจงานบ้านงานเรือนงานไร่งานสวนก็ไม่ยอมช่วยพี่ไปทำอีกด้วยบอกพี่ได้หรือเปล่าว่าเป็นเพราะอะไรอ่ะ ก็ไม่ใช่เพราะอะไรอ่ะฉันก็แค่เบื่อฉันไม่อยากจะทำงานบ้านงานเรือนอีกแล้วว่ะ งานนา งานไร่ฉันยิ่งไม่อยากจะหยิบจะจับแล้วพี่ฉันส่องกระจกทุกวันน่ะฉันรู้สึกว่าฉันไม่น่าจะเกิดมาแบบนี้นะจ๊ะพี่ลม หมายความว่ายังไงอ่ะ ฮะบุหงา หน้าตาฉันสะสวยขนาดเนี้ย ทำไมฉันต้องมาทำนาทำไร่ต้องมาเป็นวัวเป็นควายคอยแบกคอยหามเขาด้วยวันนั้นน่ะฉันไปหาอีไก่เพื่อนรักหน้าตาก็ไม่ได้สวยงามเท่าฉันสักเท่าไหร่ตอนเนี้ยมันมีผัวเป็นเสี่ยมีรถเก๋งขับทรัพย์สินเงินทองเครื่องประดับเครื่องสำอางผัวมันหามาให้อย่างไม่ขาดตกบกพร่องฝ่ายฉันนะสิฉันน่ะทั้งสวยทั้งหุ่นดีกับอีไก่ตั้งเยอะแยะมากมายฉันกลับมาได้พี่ผู้ชายที่ไม่เคยเห็นความงามของฉันเลยอ่ะฉันน่าเสียดายตัวเองจริงๆอ่ะพี่ลม โธ่บุหงา เราก็อยู่กินมาเนิ่นนานหลายปีแล้วเนี่ย เรามีลูกด้วยกันแล้วบุหงาชีวิตที่เหลือเราก็ต้องทำเพื่อลูกสิจ๊ะ บุหงาจะคิดแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้ได้ยังไงอ่ะทำไมอ่ะทำไมฉันจะคิดไม่ได้ฉันไม่อยากจะอยู่ที่นี่แล้วอ่ะพี่บอกตรงๆว่าฉันไม่อยากจะอยู่แล้วฉันอยากจะไปลืมตาอ้าปากอยากจะไปมีชีวิตใหม่ไม่อยากจะอยู่ที่นี่ไม่อยากจะอยู่เป็นวัวเป็นควายอีกแล้วอ่ะพี่ลม โธ่บุหงาใจเย็นๆก่อนก็แล้วกันนะใจเย็นๆ อยากจะได้อะไรวันหลังพี่จะซื้อให้เงินทองทรัพย์สินเราก็มีอยู่แล้วเยอะแยะมากมายด้วยรถเก๋งพี่ก็จะหาให้เงินทองผ้าผ่อนอยากจะได้อะไรเดี๋ยวเราไปซื้อกันนะจ๊ะบุหงา ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวไปนอนก่อนก็แล้วกันพี่ไปละ หวังว่าบุหงาคงจะไม่คิดอะไรฟุ้งซ่านนะโอ๊ยอย่ามาพูดล่ำลีล่ำไรเลยพี่ลมฉันไปนอนก่อนก็แล้วกัน แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นจนได้ครับท่านผู้ฟัง ที่บุหงาพูดออกมาทั้งหมดล้วนออกจากใจของหล่อนทั้งหมดทั้งสิ้น เช้าวันต่อมาบุหงาได้ทิ้งไอ้ลมแล้วก็เดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครพร้อมกับอีไก่เพื่อนรักของเธอ ไอ้ลมมันตื่นขึ้นมาไม่เจอกับบุหงามันก็รับรู้ได้ทันทีว่าตอนนี้บุหงาได้ทอดทิ้งมันกับลูกไปแล้ว เพราะว่าเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของบุหงามันหายไปจนหมดเกลี้ยงเลยทีเดียว และหลังจากที่บุหงาทอดทิ้งไอ้ลมไป ไอ้ลมมันก็ไม่เป็นอันกินอันนอนไม่ยอมทำงานทำการอะไร ขนาดน้องลอยลูกรักแท้ๆของไอ้ลมตอนนี้ไอ้ลมก็ไม่ได้สนอกสนใจอีกเลย ปล่อยให้เฟื่องฟ้าเลี้ยงดูแต่เพียงลำพังตัวคนเดียววันๆไอ้ลมเอาแต่กินเหล้าเมายาไม่ยอมหลับไม่ยอมนอนและไม่ยอมพักผ่อน เมาอยู่ได้ตลอดทั้งวันมันเครียดแค้นชิงชังบุหงาเหลือเกิน ที่ได้ทอดทิ้งมันไปมีชีวิตใหม่ปล่อยให้ไอ้ลมต้องเศร้าโศกเสียใจอยู่ตามลำพัง นานวันเข้าไอ้ลมก็กลายเป็นคนขี้เหล้าเมายาเป็นคนที่ไม่เอาไหนเดือดร้อนถึงเฟื่องฟ้าที่จะต้องคอยดูแลทั้งไอ้ลมแล้วก็ดูแลไอ้ลอยลูกชายของมันด้วย พี่ลม พี่จะเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ หนูลอยอ่ะต้องการพ่อนะจ๊ะพี่ อืมไม่ต้องมาพูดอ่ะเฟื่องฟ้า พี่สาวเธอมันเลวเหลือเกิน มันทอดทิ้งฉันได้มันทอดทิ้งลูกที่แสนน่ารักของตัวเอง เพียงเพื่อต้องการจะมีชีวิตใหม่ หลงแสงสีอยากจะมีรถเก๋งอยากจะใส่ทองใส่หยองอยากจะทาลิปสติกสีแดงอยากจะมีเสื้อผ้าแบรนด์เนมโกโก้หรูๆใช้เฮ้ยอีดอกโถ่เอ้ย เธอเองก็คงจะไม่ต่างจากพี่สาวของเธออะเฟื่องฟ้า พี่ลมพี่พูดแบบนี้ไม่ได้นะพี่เมื่อก่อนฉันก็อิเละเขะขะฉันก็ยอมรับแต่หลังจากที่มีหนูลอยอ่ะฉันก็เปลี่ยนแปลงไปฉันอยากจะทำตัวเป็นตัวอย่างให้กับหลานน่ะพี่เองก็เหมือนกันน่ะพี่ลมพี่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีของลูกสิจ๊ะพี่ทำแบบนี้ลูกพี่โตขึ้นมาจะเอาตัวอย่างที่ดีๆแบบไหนอ่ะเป็นต้นแบบในชีวิตของเขาแล้วจ้ะพี่เอ้ยไม่ต้องมาสอนกูอ่ะเฟื่องฟ้า กูจะทำโทษมึง มึงในฐานะที่เป็นน้องสาวของอีบุหงา กูจะลงโทษมึงให้สาแก่ใจเลย และระหว่างที่ไอ้ลมมันพูดจบมันก็คว้าข้อมือของเฟื่องฟ้าเข้าไปอยู่ในอ้อมกอดของมันโดยที่ไอ้ลมมันไม่รู้เลยว่าตอนนี้มันได้ทำอะไรลงไป ปล่อยปล่อยฉันนะจ๊ะพี่ลมทำแบบนี้กับฉันไม่ได้ฉันเป็นน้องเมียพี่นะน้องมงน้องเมียอะไรกันเล่าเมียกูทิ้งกูไปตั้งเนิ่นนานแล้วไม่มีใครมึงต่างหากละเฟื่องฟ้าไม่อยู่บ้านกูได้ยังไงอ่ะพี่มึงก็ไม่อยู่มึงจะลอยหน้าลอยตาอยู่แบบนี้ไม่ได้บ้านพี่ที่ไหนอ่ะพี่ลมที่มันบ้านพ่อฉันพ่อฉันตายแล้วว่าพี่กับเมียถึงไม่อยู่ฉันอยู่คนเดียวฉันก็อยู่ได้เอ้ยอย่ามาพูดปากดีแบบนี้นะไว้เฟื่องฟ้ามึงจะถูกลงโทษเอายังไม่รู้ตัวอีกฮะพี่จะลงโทษอะไรฉันนะพี่ลมต้องลงโทษให้สาแก่ใจอ่ะถ้าเกิดว่าความผิดของฉันมันมากมายขนาดนั้นพี่ลมพี่ก็ลงโทษฉันให้มันสาแก่ใจพี่เถอะค่ะเฮ้ยออดอ้อนฉอล้อเหลือเกินเนี่ยมาถ้าอย่างนั้นก็อย่ามัวอ้อยอิงพูดพร่ำทำเพลงอยู่เลยหมับเข้าให้อุ๊ยพี่ลมพี่มาจับตรงนั้นได้ยังไงอะจับไม่ได้นะอืมทำไมจะจับไม่ได้วะก็เป็นคนบอกเองนี่ว่าจะให้ฉันลงโทษยังไงก็ได้ถ้าอย่างนั้นก็แล้วแต่พี่ลงโทษฉันให้สาแก่ใจพี่ก็แล้วกันหลังจากนั้นไอ้ลมมันก็ยิ่งได้ใจครับท่านผู้ฟังมันถอดเสื้อผ้าของเฟื่องฟ้าออกจนหล่อนเหลือเพียงแค่ร่างกายเปลือยเปล่าล่อนจ้อนจากนั้นไอ้ลมก็ได้ระดมจูบไปทั่วเรือนร่างของเฟื่องฟ้ารวบลัดตัดตอนครับท่านผู้ฟังท้ายที่สุดไอ้ลมกับเฟื่องฟ้าก็ได้เกิดทำอะไรอย่างว่ากันและหลังจากที่เสร็จกิจเป็นที่เรียบร้อยไอ้ลมก็เกิดส่างซาจากอาการมึนเมานั่นเองรู้สึกสำนึกผิดไม่นึกเลยว่าตัวเองจะทำกับเฟื่องฟ้าน้องเมียที่แสนดีของมันได้เออเฟื่องฟ้าพี่ขอโทษนะไม่ต้องมาพูดเลยพี่ลมพี่สวบฉันโธ่พี่ขอโทษจริงๆพี่เมาพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะไม่ได้ตั้งใจยังไงอ่ะถ้าไม่ได้ตั้งใจอ่ะทำไมถึงต้องทำรุนแรงขนาดนั้นด้วยพี่ทำกับเฟื่องฟ้าเหมือนกับเฟื่องฟ้าไม่มีหัวใจเลยนะคะพี่ลมโธ่เฟื่องฟ้าพี่ผิดไปแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่ก็อยากจะสารภาพกับเฟื่องฟ้าด้วยอะไรอะพี่ลมจริงๆแล้วพี่ก็สำนึกผิดที่ทำไม่ดีกับเฟื่องฟ้าแต่ว่าใจลึกๆของพี่ก็มีความสุขฮะมีความสุขอะไรอ่ะพี่ลมก็จริงๆแล้วพี่ก็แอบชอบเฟื่องฟ้าอยู่ยังไงล่ะจ๊ะพี่พูดจริงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่ได้ฉันและพี่อ่ะมาพูดปลอบใจฉันนะพี่ลมเพราะจริงๆลึกๆแล้วว่าฉันก็รักพี่ไม่แตกต่างกันนะฮะถ้าอย่างนั้นในเมื่อความรักของเราทั้งสองคนมันตรงกันถ้าอย่างนั้นพี่จะขอเริ่มต้นชีวิตใหม่กับเฟื่องฟ้าได้หรือเปล่า พี่คิดดีหรือยังอะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งพี่บุหงาเขากลับมา ฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหนอะพี่ลม ไม่เป็นไรหรอกจ้ะเฟื่องฟ้า ถ้าบุหงาเขากลับมา บุหงาก็กลายเป็นคนอื่น เป็นได้เพียงแค่แม่ของลูก แต่เป็นเมียพี่ไม่ได้อีกแล้ว เพราะว่าหัวใจของพี่ ตอนนี้มันเป็นของเฟื่องฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เฮ้ยแอปเป้ปฏิแกตพูดจริงหรือเปล่าวะพี่ลม อย่าหลอกให้เฟื่องฟ้าดีใจนะคะ ไม่ พี่พูดความจริง แล้วเฟื่องฟ้าล่ะ จะมอบหัวใจรักให้กับพี่ได้บ้างหรือเปล่า ได้สิคะ พี่ลม ถ้าอย่างนั้นพี่ลมต้องสัญญา ว่าพี่ลมจะรักเฟื่องฟ้า และจะไม่ทอดทิ้งเฟื่องฟ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ได้หรือเปล่าคะพี่ลม ได้จ้ะเฟื่องฟ้า พี่สัญญาจ้ะ และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ไอ้ลมกับเฟื่องฟ้าก็ได้อยู่กินกันอย่างออกหน้าออกตา และภายหลังทั้งคู่ก็ได้ผูกข้อไม้ข้อมือตกแต่งกันจนถูกต้องตามประเพณี ถึงแม้ว่าจะเป็นงานแต่งเพียงแค่เล็กๆ แต่คนทั้งคู่ก็มีความสุขมาก แขกเรือมาร่วมงานกันอย่างเยอะแยะมากมาย ต่างชื่นชมว่าเฟื่องฟ้าและลมเป็นคู่ที่เหมาะสมยิ่งกว่ากิ่งทองใบหยก เหมาะกันมากกว่าเมื่อครั้งที่ลมแต่งงานกับบุหงาซะอีก และหลังจากที่ไอ้ลมแต่งงานกับเฟื่องฟ้าเป็นที่เรียบร้อย ทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ช่วยกันเลี้ยงดูหนูลอย จนเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ และเป็นคนดีต่อสังคมนั่นเองครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ